สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมประจำวันที่ 4-10 กรกฎาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาผลประโยชน์นะคะ การดูแลค่าใช้จ่าย การควบคุมอารมณ์ ควบคุมตัวเองนะคะ มีความประหยัดมัธยัสถ์เกิดขึ้น หน้าที่การงานก็ถือว่าเป็นการรัก การหวงแหนในสิ่งที่ทำในสิ่งที่มีอยู่ในมือนะคะ ถึงแม้จะมองหาสิ่งใหม่ควบคู่ไปด้วย ก็มีการรักษาสิ่งเก่าหน้าที่เดิมๆไว้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นคำแนะนำสำหรับชาวกุมที่กำลังลังเลใจเรื่องของการเรียนหน้าที่การงานต่างๆ เป็นช่วงที่แนะนำให้คุณประคับประคองสถานการณ์นะคะ แล้วก็คว้าสิ่งที่ใกล้มือที่สุดไว้ก่อน หรือว่าสิ่งที่กำลังทำไว้ก่อนจะดีที่สุด ทั้งนี้ก็ค่อยเพิ่มเติมด้วยความฝันนะคะ หรือว่าคว้าโอกาสที่อยู่ไกลออกไปได้นะคะ เรื่องของการทำงานภาพรวม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องจัดแจง อาจจะมีเรื่องขัดแย้งเพื่อนร่วมงาน หรือว่ามีความยุ่งๆนะคะ มีภาระหน้าที่การงานเข้ามามาก ช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการลงทุนร่วมหุ้นกับใครนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ เรื่องของการเงินก็เป็นสัปดาห์ที่ต้องประหยัดอดออม เพราะว่ามีเกณฑ์ที่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหลายทางนะคะ บางรายมีทั้งเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องของครอบครัวคนรอบข้างอีกด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ความเครียดเรื่องทรัพย์สินเงินทอง หรือว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เรื่องของอนาคตต่างๆ อาจจะทำให้คุณคิดมากคิดเยอะนะคะ ไม่ค่อยปล่อยวาง เพราะฉะนั้นต้องหาเวลางีบหรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องเน้นว่าถ้าพบรักนะคะ คนที่เพียบพร้อมเรื่องหน้าที่การงานเรื่องของทรัพย์สินเงินทองจะดีกว่านะคะ จะทำให้ชาวกุมไม่ต้องลำบาก นะคะ ก็มีความคล่องตัวแล้วก็เสริมฐานะด้วย ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นช่วงที่ต้องบริหารจัดการเรื่องทรัพย์สินร่วมกัน หรือการซื้อของเข้าบ้านนะคะ การต่อเติมตกแต่งที่พักอาศัยหรือสถานที่ทำงานร่วมกัน บางรายเกี่ยวกับซื้อบ้านซื้อรถนะคะ รับผิดชอบสิ่งใหญ่ๆร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ